กราบสวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับในคลิปนี้ลุงก็จะมาลองเล่นดูนะครับผมความสามารถของรังมังกรที่อยู่ในตัวละครใหม่อย่างน้อง อีโวครีโอพัตตานะครับผมซึ่งตัวละครที่ลุงจะเอามาเล่นนั้นก็จะเป็นใครไม่ได้เลยนอกจากน้องฮาเลยองผู้ซึ่งที่มีความสามารถของการติดตั้งรังมังกรเมื่อทำการตกแลนด์มาร์คหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คนะครับผมมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะส่วนความสามารถอื่นของน้องเราไม่ต้องไปสนใจนะครับผมเพราะว่าเราจะใช้ความสามารถรังมังกรในการฆ่าศัตรูแบบโบมโบมแค่เท่านั้น แล้วก็ไปดูกันในเกมดีกว่านะครับผมว่าความสามารถรังมังกรใน meta นี้นะจะยังเล่นได้อยู่ไหมนะ อายุเต้นก่อนนะครับ Let's go ในตาแรกนะผมเราก็มาเจอกับ
มาดูกัน
คลีโอพัตราเลยเหรอ
ก่อน
อ๋อแต่เป็น White คลีโอพัตราหรือวีโคพัตราที่ถูกปลุก มีอยู่สองทางเลือกให้เราได้เลือกนะครับผม
ขอให้ลูกเต๋าเลย
อันไหนเขาอ่านซิน่าจะเป็น White เนาะเพราะว่าตัวละครเมื่อก่อนไม่น่ามีที่ถูกปลุก
มาเล่น LINE เกม
ใช่จริงด้วย ซึ่งลุงอยากเล่นน้องมากอะแต่ลุงไม่ได้เล่นแล้วเพราะว่า เพราะลุงเล่น เอ่อคอนเทนต์นี้ไปแล้วนะครับผม ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรครับอ่ามาตรงที่สองตรงนี้นะครับผมถึงแม้จะมีคูณสองตรงนี้เนาะแต่เราลงที่สิบเพื่อที่ให้จะให้เขานั้นตกจะดีกว่านะครับ โอเคก่อสร้างหลอดอไปตรงนี้เบิ้ลสองครับ ไม่ติดเฉยเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมกดเด้งอ่าฮะ เรียบร้อย คูณสองสี่แปด พร้อมกับพายุหมุนทะเลทรายกับเมืองของเราแต่ถ้าเกิดว่าเขาออกมาแล้วอ่ะลุงจะ ไม่พายุหมุนทะเลทรายแล้วนะเดี๋ยวเขาจะล้มไปก่อนที่จะโดนรังมังกรดักนะครับผม โอเคจบ turn รังมังกรสามหลังเหรอก็เดินผ่านได้หมดนะครับผมเพราะว่า
โปรดเลือกฟังก์ชัน
<laughs> โล่ป้องกันจุดสตาร์ท แล้วจะดักเขาได้อีกไหมเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับผม แล้วเขาจะทำอะไรอ่ะอุปกรณ์เขียนแบบ ยู เอฟ โอ เหรออุ้ยเขาบินด่วนอ่ะ เขาบินด่วนแบบนี้เอาลุงก็ตายสิครับผมลุงก็โดนดูดดิ อ๋อไม่โดน
เสี่ยงดวง
อ๋อโอเค อ๋อโอเคโอเคได้ได้ไหวไหว บินไปนู่นเลยเหรอ อ๋อ เอาเรามังกรอยู่ได้แค่ turn เดียวเหรอครับโด สาวน้ำแข็งอยู่ได้ตั้งสอง turn เนี่ยไม่อยากจะขิงเลย โอเคกด เก็บนะครับผมแล้วก็กดสร้างสำหลังเหมือนเดิม แล้วก็ลงนะครับผม โอเคแล้วเราก็สร้างหลุมดำอ่ะตรงนี้พายุหมุนทะเลทรายอย่าใช้นะครับผม เดี๋ยวเขาตุย ทอยสิบสองไปตรงนู้นครับ ลุงอยากทอยเบิ้ลลุงก็อยากทอยเบิ้ลสี่นะแต่คิดว่าคงไม่ได้
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ทอย เจ็ดก็ได้ เอ้ยถ้าเกิดว่าลุงก่อสร้างตรงนี้มันจะวิกไหมนี่
โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ
อ่ะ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 ก็ได้ก็ได้ สร้างตรงนี้ก็ได้ ก็ปุ๊บก่อสร้างสามหลังครับ เรียบร้อยครับกลับไปเมืองตรงนู้นครับแล้วก็กดกดกดแบบนี้ครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ก่อสร้างอัตโนมัติครับแล้วก็ อ่ะไม่ให้เขามาเลยตรงนี้จบ แต่ยังไงเขาก็ตายแล้วล่ะกันตั้งสามครั้งอ่ะถอยหลังก็ไม่มี วาร์ป อืมก่อน ให้เขาเดิน หมวกก็ไม่กันอีก เล่นทำไม ก็เขาอยากเล่นเลย โอเคบ๊ายบายครับเจอกันใหม่รอบหน้านะน้องสุดสวย เนี่ยรูปสวยมากเลยนะแต่พอมาดูโมเดลดิ หัวโตโมเดลหัวโต นานเกินไปแล้ว คิดอะไรเยอะแยะเนี่ยก็มี กู้กับกดล้ม กดกู้ ว้าวลุงเจอคนจริงไม่ได้ยอดกันที่ยอดวิวนะครับผม โอเคทอยสิบครับ พูดอะไรไม่รู้ไปเรื่อย อ่ะกดตรงนี้นะครับผมปั๊บปั๊บ เรียบร้อย
สร้างแลนด์มาร์ค
เนี่ยแค่ก่อสร้างเสาก็พูดแล้วอ่ะ มันไหนฉางจริงความสามารถโหดอะไรขนาดนี้เนี่ย
โปรดเลือกฟังก์ชัน
อ่ะวาร์ปตรงนี้ กดเด้งเอาไม่เด้งแล้วเหรอเอาเมื่อกี้อ๋อทอยสิบแบบไม่เบิ้ล
สิบ
เรียบร้อย
ยอด
ขีด เก่งไหมเนี่ย
ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอด
ก็ถ้าเกิดว่าแพ้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงล่ะแพ้เขียวก็ตานอตตปนะครับผมในตาต่อไปเราก็มาเจอกับ
ดูกันว่าใครจะได้เริ่มก่อน
อื ม น้องหมอกเหรอน้องหมอก พี เอ็ม น้องหมอก พี เอ็ม เขาสามารถดูดกลืนเสาน้ำแข็งของเราเอ้ยเสาหินของเราได้นะครับผมดังนั้นเป็นตัวละครอะไรที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แล้วก็ยังมีความสามารถในการจัดงานโอลิมปิกอีกซึ่งโอลิมปิกของด่านนี้นั้นมันจะมีรถบดออกมาด้วย ก็ไม่ชอบเท่าไหร่ลุงขอเปิดการ์ดนะครับผมใช้ความสามารถของน้อง ฮารยองเพื่อที่จะล้มเขาแบบโบมโบม ที่โกงหมดเหรอ
สิบสอง
ลุงเปิดใช้ความสามารถลุงก็อาจจะไม่ชนะก็ได้เพราะว่าเขาอะตัวโหดจริงๆ เขาในตัวจริงนะครับผม
เจ็ด
เห็นไหมมีถอยถอยหลังด้วยเดี๋ยวเกิดว่าลุงโดนเปลี่ยนเป็นหุ่นไล่กาลุงก็ขีดแล้วโอ๊ยกด เออกดออกทำไม
สี่ โปรดเลือกฟังก์ชัน
กดออกทำไมอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ลุงก็คิดว่าลุงจะกดออกจากหน้านี้หรือเปล่า ใช่ปะ
สิบสอง
โอ้ยรอด
เสี่ยงดวง
รอดเฉย
ใช้ที่หลังละกัน
อืมแต่เขาอาจจะทอยขี้ แถวนี้ จริงด้วยเห็นไหม แล้วก็อื้อโดนเปลี่ยนเป็นหุ่นเลย ใจร้ายมาก เปลี่ยนตรงนู้นเหรอ ไปตรงนี้อ่าเปลี่ยนถูกที่ด้วยนะครับ ใช่เป็นคนที่ร้ายกาจจริง
เสี่ยง
เขาว่าเดี๋ยวเราทอยเบิ้ลสองเดี๋ยวเรามีสิทธิ์ลงสี่ตรงนี้ไง
เก็บไว้ใช้ที่หลัง
เออลุงก็นึกว่าเขาจะเปลี่ยนตรงนี้เพราะว่าเมืองแพง
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวนี้มันโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะ คนเล่นเกมเศรษฐีกันเก่งขึ้นนะครับตอนนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
เป็นอะไร เพราะศิลปินตัวจริงเขาไม่ได้ยักกระที่ยอดวิวนะครับผม ไปตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
จงโปรยปลายเซมบงซากุระคังเงโยชิ มาด้วยอ่ะ เฮ้ยทำไมมาล่ะ ทำไมมา
เจ๋งอะ
ทำไมมาหรือ
แล้ว
หมวกไม่มีเลย อ๋อ หมวกไม่มีป้องกัน เฮ้ย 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 เสร็จง่าย
สิบเอ็ด
เสาน้ำแข็ง ทำงาน
เลือกฟังก์ชันพิเศษ
เก็บการ์ดเซตบาคุกันชูด เรียบร้อย เรียบร้อยคือ
แลนด์มาร์ค
ไม่ติดเป็นที่เรียบร้อย เสาหินนะ เขาถอยถอยหลังได้อะ
สอง
เอาไว้ติดหิน เอาเมื่อกี้เขาถอยถอยหลังไหม ไม่หรอ ไม่เลยหรือไม่รู้ ปิ้ว เรียบร้อย คิดแน่
แลนด์มาร์ค
อืมลงตัวนี้เหมือนเดิม เสาหินตรงไหนดีนะ เสาหินอะไร ไม่ได้ความสามารถเสาหิน โอ้ยแต่เมืองนี้แพงดีเนาะ
ตาฉันแล้ว
น่าจะไปเมืองนู้นมากกว่านะครับผม เบิ้ลสองครับ เดี๋ยวมาเมืองนี้ดีกว่า
สอง
ไม่มาแล้วเหรอ โอเค
เจ๋งอะตาฉันแล้ว
เอ้ย ทำไมเขาดื้อดึงขนาดนี้อ่ะ ลุงเคยเจอใครดื้อดึงขนาดนี้มาก่อนเลยเนาะ อีกรอบนึง เฮ้ยเจ็ก ตัวเล็กๆนั่นเด็ก
โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ
อ่า อ่าตรงนี้ เราจะคิดทำไม เนี่ยถ้าเขา ถอยหลังมาตรงเนี้ย แล้วเขาก็ว้าไปที่อื่นอ่ะ เขาก็ชนะแล้วเนี่ย ก็ดูดเราอ่ะ อยู่ที่ว่าเขาคิดหรือเปล่า เนี่ยเห็นไหมหายหมดเลย เศร้าจัง
ใช้การป้องกันนะ
โอ้ยเจ็บ
การป้องกัน ไม่นะ
เจ็บอะ มาเชปตี้
แล้ว
เบิ้ลสองสิครับผม รออะไรล่ะ จะให้รอเลี้ยวอะไรตอนนี้ มานี่ come here come my city เรียบร้อย
ยอด
ไม่ได้ใช้เสาหินเลย อ๋อ ใช้ใช้ครั้งหนึ่ง แต่ตัวโหดขนาดนั้นน่ะ เออ ถ้าไม่ใช้ความสามารถของเซบงซากุระก็น่าจะตายเลย นอตสทนะครับผมในตอนสุดท้ายเนาะเราก็มาเจอกับตัวละครที่ลุงชอบเล่นในสมัยเมื่อก่อนนะครับผมน้องแอลโลนี่ แล้วก็ได้เป็นที่สองด้วยสำหรับน้องแอลของเรานะครับผมบอกเลยว่าน้องแอลที่สองนั้นเป็นอะไรที่ค่อนข้างลำบากถ้าเกิดว่ามีวนจุดสตาร์ทแบบนี้เป็นต้น อันนี้ โอ้ยแต่มีป้ายสีอ่ะ อืมทำไงดีเขามีป้ายสีด้วย
โปรดเลือกฝั่งพิเศษ
อืม แล้วมึงเออแล้วมึง <laughs> แล้วลุงก็เหมือนจะ สร้างผิดที่ด้วย
สร้างแลนด์มาร์ค
เพราะว่าลุงควรที่จะ ลุงควรที่จะสร้างแถวแรกก่อนเพราะว่าเขาถอยออกมาเขาจะได้โดนดัก
สอง ตาฉันแล้ว
แต่ลุงก็ไม่ทำ โอ้ทำไมอย่างนั้นนะทำไมทำอย่างนั้นนะลุง โอ้ยเอ้เอ้เอ้คนสามารถไม่ติด
สอง
เอาวน ไม่วนเหรอ ไม่ออก วนอีกรอบหนึ่ง สิบสองเหรอ แปด ของอร่อยที่สุดก็คือ เมล็ดทานตะวันเอามาวิ่งวิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ เนี่ยแล้วเขาเข้าไปสีเมืองลุงอ่ะ ใจร้ายมากเลย โอ้ย เหลืออีกเมืองเดียวเอง จะแพ้ไหมเนี่ย
เสี่ยงดวง
อุตส่าห์ชนะมาโดยตลอด
ตาฉันแล้ว
เย้ คุณได้รับแลนด์มาร์กเยอะจนเกินไปจนผมนั้นหมั่นไส้ ทอยสิบสองเลยเหรอ เดี๋ยวก็โดนป้ายสีอยู่ดิทอยสีกัน เอาไม่ติดอีกเออ ใจร้าย
สร้างแลนด์มาร์ค
ใจร้าย ไส้ละกรรม ผมมีแผน
สร้างแลนด์มาร์ค
เหรอ ผมมีแผนไหม ผมควรมีแผนไหมไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่คือแผนของผมเหรอ อืม ก็โอเค ได้อยู่ในแผนอยู่ เมื่อกี้คิดหนักมากว่าจะกันตรงนั้นได้ยังไง
สอง
อ๋อ มันกันอย่างนี้นี่เอง
ฟังก์ชันพิเศษ
เขาจะทำอะไรอ่ะ คุณจะทำอะไรครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
คุณจะทำอย่างนั้นเหรอ
ตาฉันแล้ว
อืม งั้นผมจะทำยังไงนะ ผมจะทอยสี่หรอ
สี่
เฮ้ย ทอยสิบสองก็ไม่ได้มันเป็นเมืองเขาอะ ผมอยากอยู่เมืองเขา
สร้างแลนด์มาร์ค
เราโดนเปลี่ยนให้กลายเป็นหุ่นไหม
สาม
สาม ตายไหมนั่นน่ะ
ตาฉันแล้ว
ยังไม่ตายหรอก โอ้ย ไม่ค่อยได้สิบอะไรตอนนี้ครับ
โปรดเลือกฟังก์ชัน
ลงตรงนี้ครับ
ตาฉันแล้ว
ไม่เกิดอะไรขึ้นครับ เพราะว่าเป็นหุ่นไล่กา กากะ
สี่
ลงตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ พายุหมุนทะเลทรายครับ เมืองนี้ครับ ป้องกันได้ครับ ป้องกันได้ก็ ก็กันไปสิครับ โอ้ยเดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ลืม <laughs> อ๋อไม่ได้ดิ อันนี้เป็นเมืองเรานี่ อ๋อ รอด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  ตกใจ ทิ้งการป้องกันแบบไม่ใยดี ไปกดก่อสร้างตรงนู้นดีกว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาไม่ติดอีก เบอร์สองใช้คู่ขี้หมดไปแล้วครับ
สอง โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ
ความสามารถ drop ของลุงไม่ออกเลย หรือว่ามันทับกับอะไรอีกล่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่า ชึบ อาชึบชึบอาชึบชึบ
พิเศษ
อาชึบชึบ เรียบร้อย ขีด ไม่เอาไม่ไป ไปไหมอ่ะมาก็ได้อ่ะ
ตาฉันแล้ว
สามครับ ได้สี่ครับ กดเด้งนะครับ ดึง อ่ะเขาทอยหนึ่งเขาก็กลับเมืองเขาได้อ่ะ
สาม
อ๋อ ลูกเต๋าทำลายหมดไปแล้วเหรอ
ยอด
เก่งอ่ะ
คือสุดยอดนักลง
น้องตัวนี้เก่งมากเลยอ่ะ เออ เก่งขนาดเนี้ย ถ้าเกิดว่ามาอีกรอบอ่ะ ควรหาแล้วไหม และน้องตัวปัจจุบันอ่ะ หาอยู่ไหม เพราะว่าน้องไม่ได้มีความสามารถวางน้ำวน หาไหมตัวเนี้ย เฮ้ย สำหรับคลิปนี้นะครับผมลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขกันเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผม หากคลิปนี้ไม่มีประโยชน์อะไรก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับผม พรุ่งนี้เรามาเจอกันเนาะว่าตัวละคร ไม่ใช่สิ วันพรุ่งนี้จะเป็นอีเวนต์จี้นะครับผม เรามาดูกันดีกว่าว่าอีเวนต์จี้วันพรุ่งนี้จะมีตัวจี้อะไรที่น่าหาหรือเปล่านะครับผม ขอโทษด้วยที่วันนี้ดูงงๆนะครับ ลาไปก่อนดีกว่า สวัสดีครับ จุ๊บๆครับ